สวัสดีค่ะกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะน้องใบตองเนี่ยก็อยู่ที่โลตัสฟอร์จูนนั่นเองนะคะ แล้วทุกคนเห็นข้างหลังน้องใบตองไหม ชุดนักเรียนเต็มเลยนะคะบวกกับถุงเท้าแล้วก็รองเท้านั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยน้องใบตองนะคะ ก็จะพาทุกคนไปดูว่าชุดนักเรียนที่โลตัสฟอร์จูนเนี่ยมียี่ห้อไหนมีตราไหนบ้างนะคะ
แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะเรามาดูเสื้อก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้เสื้อเป็นเสื้อซับในนะคะ ราคา 49 บาททุกคน
อ่า
นี่นะคะ ก็จะมีลายน่ารักเยอะแยะเลย
ใช่แล้วนี่ก็เป็น
นะคะ นี่
ใช่
เป็นเสื้อกล้ามนะ กางเกงใน แล้วก็อะไรอีกคะน้องใบตอง
แล้วก็มีถุงเท้า
ถุงเท้าก็มีทุกยี่ห้อเลยนะคะทุกคน ถุงเท้าก็เนี่ย ถ้าไม่มียี่ห้อไหนก็อยู่ที่ คู่ละ29 บาท อ่ะหยิบให้เพื่อนๆดูทีละอันเดี๋ยวเอาเพื่อนๆจะได้รู้ว่ามันเป็นแบบไหน
ใช่
อุ้ยน่ารักอยู่นะ
อืม
นี่น่ารักอยู่นะลูก
ใช่
เห็นลายอะไรดูซิ อุ้ยสีสันสดใส มีไซส์น้องตองไหม
ไม่รู้
ดูซิคู่ละ 29 บาท
ดู ก่อนหาฟรีไซส์เป็น
มีทางแถบนี้ มันมีหลายไซส์นะทุกคน ไซส์4 ถึง 6 ขวบ5 ถึง 7 ขวบ
5 ถึง 7
แต่ว่าไซส์เด็กโตนะแม่รถไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็คือคู่ละ29แล้วก็จะมีแบบนี้เป็นแบบ2คู่อยู่39 บาทนะคะ เป็นถุงเท้ายาว
แล้วก็มีลาย
นี่ถุงเท้า baby เด็กอนุบาลนะคะ2คู่39แล้วเราจะไปดูชุดนักเรียนค่ะน้องตองพาเพื่อนๆไปดูชุดนักเรียนเลยค่ะ
ใช่ มาค่ะทุกคน
นี่ชุดนักเรียน ให้ดูเสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตนักเรียนชายนะคะ ทุกคน
อืม
ตัวละ139 บาท น้องใบตองยกมาให้เพื่อนๆดูตัวหนึ่ง หยิบมาให้เพื่อนๆดูตัวหนึ่ง
ใช่เหรอ
ใช่หยิบมาเลยค่ะ ถูกต้อง มันเป็นเสื้ออนุบาลนะคะ ทุกคน
อ่า
ก็จะอย่างนี้ ตัวละ ไม่ใช่นะคะทุกคนอันนี้ตามป้าย89 บาทเอง เห็นไหมคะทุกคนเห็นป้ายไหมคะ แสดงว่ามันมีหลายราคา นี่คือเด็กอนุบาลนะคะกระโปรงน้องใบตองหยิบกระโปรงมาสิ กระโปรงสีน้ำเงิน
อืม
กระโปรงสีน้ำเงินนะทุกคน หยิบยากนิดนึง มันแน่น มันแน่น เอากระโปรงสีน้ำเงินกับเสื้อมาประกอบคู่กันอย่างนี้ นี่คือเป็นเด็กอนุบาลนะคะ หรือไม่งั้นก็เป็นเด็กป.1 ถ้าจะเป็นชุดเด็กป.1 ค่ะทุกคน
เหรอ
แบบ
กระโปรงสั้นมากเป็นจิ๋ว
ต้องแบบนี้หนูต้องเอาเทียบกันให้เอา ประกบชายเข้าไปเอาเสื้อออกข้างนอกค่ะลูก
เอ้า
อย่างนั้นแหละ งี้ นี่นะคะ เสื้อตัวละ89 บาททุกคน โอเค
มี69ด้วย
มี69ด้วยนะ นี่ไง ก็คือตามไซส์นะ แม่รถว่าน่าจะแบบไซส์เล็กก็ราคาถูกลงนะ กระโปรงเท่าไหร่นะน้องตอง กระโปรงก็69 บาทให้เอาป้ายเพื่อนๆดู
69 บาท ค่ะ
แถวสอง แถวสองก็หยิบมาหยิบให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ อันนี้จะมีนี่ อุ้ยตัวเล็ก อันนี้เป็นเสื้อผู้หญิงปะเสื้อผู้หญิงเนาะผู้ชายเหรอ
ไอ้ ผู้ชาย
ดูสิ
เอคอนเซ็ปต์
นี่นะคะ ก็ราคาของเขานะ นี่เขาลดราคานะทุกคน เป็นของเด็กผู้ชาย เหลือตัวเท่าไหร่คะ
ตัว
มีราคาไหม149 บาท จากราคา149มันก็จะลดเหลือ111 บาทอันนี้ค่ะน้องใบตองเห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมคะ ราคา149นะคะ ถ้าซื้อตอนนี้จะเหลือ111 บาท เนี่ย เสื้อตัวเนี้ยให้เพื่อนๆดู เป็นเสื้อเด็กผู้ชายนะคะ อันนี้ไซส์34นะ ก็ จาก149จะเหลือ111 บาทก็ไม่แพง
ใช่
ไม่แพงเลย โอเคไปดูแถวต่อไปเลย อันนี้ก็เป็นของผู้หญิงผู้ชายคะผู้หญิง
อันนี้ของผู้หญิงเอ้ยของ
ผู้หญิงเหมือนกัน
ผู้หญิง
เนี่ยเป็นเสื้อแบบของโรงเรียนวิชากรนะทุกคน โรงเรียนวิชากรโรงเรียนกทมเลยแบบนี้ อันนี้คือไซส์เล็กนะคะ มีป้ายบอกราคาไหมคะ อ๋อ อันนี้เขาจะแบบ อยู่ตรงนี้ อ๋อ ไหนดูซิ ขอดูเนี่ย129 นะ129เรามาดูตรงนี้นะคะ
129 ถูกหรือเปล่า
อุ้ยถูก อุ้ยแม่เราซื้อติดไปสักตัวดีไหมเนี่ย แต่น้องใบตองไซส์ใหญ่ อ่ะงั้นไปดูไซส์ใหญ่ของน้องใบตองดีกว่า เราพาไปดูแบบไซส์ใหญ่กันนะทุกคน อันนี้ก็คือไม่แพงเลยนะทุกคน ดูราคาเห็นไหม ทุกคนดู มาดูตัวอย่างนะ อันนี้ตัวละ239ก็ถูกนะ
อันนี้เป็น
เป็นเสื้อนักเรียนเด็กโต น่าจะเป็น เด็กมัธยมนะคะทุกคน เนี่ยตัวละ239 บาทก็ไม่แพงนะ โอเค
ใช่
เป็นเด็กเริ่มเด็กโตหน่อย อ่ะ ไปดูแถวอื่นแถวอื่นงดยี่ห้ออะไรเอ่ย
คูคิดเหมือนกัน
อ่ะ ดูซิเอาหยิบมาให้เพื่อนๆดู
เหมือนกัน
อันนี้น่าจะเป็นเด็กนักเรียนชายนะคะทุกคนก็ราคา 239 บาท
อ่ะเออใช่
ไป เราไปดูต่อไปทางนู้นทางนู้นทางนู้น
ไป อันนี้ทุกคนน่าจะรู้จัก Smart Kids
หยิบมาตัวให้เพื่อนๆดู อันนี้เป็นแบบ
เยอะ
เป็นเด็กอนุบาล ตัวละ199หรอ ดูป้ายสิคะ ขอดูป้ายหน่อยค่ะ
ไป
119 บาท
119อันนี้จะเป็นกางเกงเด็กผู้ชาย
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคา199 บาท
199ลดไหมลดราคาไหมเดี๋ยวดูป้ายมีลดไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเนาะ โอเค ก็คือ199นะ เด็กอนุบาลนะคะ เสื้อก็ไม่ได้แพง เสื้อก็199นะทุกคน ไปเราไปดูของเอ้ย119โอเค
119
เราไปดูของยี่ห้อตาช่าง
อืม ตาช่าง
ตาช่างนะคะ ก็จะมีราคาตามนี้เลยนะทุกคนเห็นไหม
วิเยอะอยู่นะ
อันเนี้ย อย่างเสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ ยี่ห้อตาช่างแม่เราใช้อยู่นะ
249
ถ้า249นะ ก็จะเหลือ186 บาท
ใช่
ก็โอเคนะทุกคนโอเค แม่จ๋าจะดูไซส์ใหญ่ให้น้องใบตองอ่ะต้องดูฝั่งโน้นค่ะ เป็นชุดนักเรียน ดูไหมอะมีไซส์44ไหม ดูนี้ นักเรียนผู้หญิง
นะ
ดึงออกมาสักตัวสิคะเอาใหญ่ๆอะ ดึงออกมาก่อนก็ได้ค่ะให้เพื่อนๆดูว่ามันเป็นชุดของโรงเรียนน้องใบตอง เนี่ยนะคะทุกคนยี่ห้อตาช่างอันนั้นราคาเท่าไหร่คะลดเท่าไหร่ อันนี้เบอร์34นะ239 239ก็จะอยู่ที่179ไม่แพงเลยทุกคนถ้าทุกคนต้องซื้อนะคะ
239 239
ก็ถือว่าถูก100กว่าบาท200นี่ยังถูกอยู่มีไซส์ใหญ่สุดเท่าไหร่คะตรงนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ลองดูสิคะ เบอร์ 38
น่าจะ 38ใหญ่สุด3
แต่ว่าถ้าเป็นไซส์นะคะก็คือคนที่ ใหญ่สุดก็คือที่นี่มีไซส์38ใหญ่สุดแต่น้องใบตองไม่ได้น้องใบตองลองเทียบตัวใบตองดิ เนี่ย38สำหรับใบตองก็เล็กไปใบตองใส่42นะทุกคนก็ โอเคถ้าใครไซส์ประมาณ38ยี่ห้อตาช่างนะคะก็จะอยู่ที่100กว่าบาท ใช่ไหม
179
179 บาทก็ถือว่าโอเคไม่แพงไปดูรองเท้ากัน ไป ดูรองเท้าดูรองเท้า ไปดูรองเท้าค่ะ
อ่า นี่น้องใบตองชอบรองเท้ามากเพราะว่า มันเป็นคุโรมิ
ไหนอุ้ยน่ารัก
มันเป็นลายคุโรมิ
กุลมีนี่เป็นของเด็กเล็กอุ้ยน่ารักคู่เท่าไหร่น้องตอง
ผู้ใหญ่ก็ได้เอ้ย ขอโทษคู่279
279นี่เป็นรองเท้านักเรียนนะคะ อุ้ยน่ารักคู่ละ329 บาท
ผ้าใบ
ไหนผ้าใบผ้าใบ
อันนี้น่าจะผ้าใบ
อ่ะลองดึงออกมาดูสิคะข้างบนก็มีนะคะ ไซส์40ยกขึ้นมาดูสิ อยู่ที่ราคาเท่าไหร่น้องใบตอง
299บาท
อุ้ยก็ไม่แพง นี่ทุกคน299เพราะของน้องใบตองแม่ซื้อข้างนอกคู่ต้องเกือบ400
นี่ น่ารัก
เอามาดูสิ หยิบขึ้นมาดูได้ไหม
แกะเลยเหรอ
ซื้อรองเท้าผ้าใบให้ลูกคู่หนึ่ง299
<laughs>
แล้วก็ หลวมไปไหมอ่ะ เดี๋ยวต้องถึงตอนใส่
ใส่ถุงเท้าแล้วก็ผูก
ตอนใส่ถุงเท้าไม่น่าหลวมเนาะ ปกติลูกก็หลวมไปไหมรองเท้าผ้าใบลูกใส่ไซส์อะไรอ่ะ
ตอนนี้เหรอ
ไม่ถึง ไม่ถึงสิ
39
หนูลองทำท่าเดินได้ไหมอ่ะไม่ต้องเอาว่าจะ
39หรือ38ไม่รู้
มันยกขึ้นไหม มันหลุดไหมไม่น่าหลุดนะ
ไม่รู้
ไม่หลุดหรอกเหรอ ไม่หลุดอ่ะเนาะเอา40ไปเลยเนาะ
อืม
โอเคตกลงน้องใบตองจะเอาคู่นี้เนาะ
ใช่
เอาคู่นี้โอเคไซส์40ราคา299 บาทนะทุกคนยี่ห้ออะไรนะคะ
คุโรมิอ่ะ
เป็นของคุโรมิให้เพื่อนๆดูข้างในสิ
อืม อืม
นี่ก็จะมีแบบโลโก้เล็กๆน่ารัก นี่นะคะ
แล้วก็มี
ปีที่แล้วน้องใบตองใช้ของเบเกอร์ราคาเกือบ400 บาทโอเคตกลงเดี๋ยวเราเอาคู่นี้เลยค่ะ
อ่าใช่ ใช่แล้ว
ไป ตกลงน้องใบตองได้แล้ว
ได้รองเท้าผ้าใบ อันนี้ไป
สีขาว
ไวรูม
ราคา 299 บาทแล้วก็ถ้าคนจะซื้อรองเท้านักเรียนก็มีนะคะทุกคน
รู ใช
นี่อ่ะไปให้ดูหน้าตารองเท้านักเรียนนี่ข้างในเป็นไงให้เพื่อนๆดูน่ารักแต่ของพี่ตองยังใส่อุ้ยน่ารักแม่ชอบข้างในมากเลยอ่ะ
่
ดูสิ
อืม
น่ารักเนาะ
น่ารัก
แต่นักเรียนจะอยู่ที่ราคา319 บาทขึ้นไปทุกคนเห็นไหมคะแต่น่ารักโอเค
ใช่
ถ้าแพงสุดก็คือ329
ใช
แล้วก็จะมีฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้คือ
่ อันนี้คือสไปเดอร์แมนของใช่
เป็นแบบของเด็กๆนะก็อยู่ที่ราคา309 บาทก็ราคาใช้ได้อยู่ มีทั้งของเด็กน้อยเด็กอนุบาล295ทุกคน อันนี้ของอะไรคะ
ไหน
เกิร์ลี่แกงปะไม่ใช่
เกอร์ลี่แก๊งใช่อันนี้แหละใช่
ใช่ปะ อันนี้จะอยู่ราคาที่เท่าไหร่319ถึง339ทุกคนก็มาเลือกดูได้นะคะที่โลตัสเนาะ มีทั้งรองเท้า
นี่อันนี้
ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงอันนี้ของอะไรคะ
ของ
ป๊อปทีน
ป๊อปทีที่น้องใบตองใช้อยู่
ป๊อปทีนน้องใบตองใช้เป็นรองเท้านักเรียนอยู่นะคะราคาตอนนี้
จะบอกว่าที่น้องใบตองใช้ของพี่เตย
อ๋อใช่เป็นของพี่ใบเตยนี่นะคะราคาอยู่ที่แล้วแต่ไซส์นะไซส์30ถึง34อยู่ที่329แต่ถ้าไซส์ที่ใหญ่ขึ้นคือ41ถึง42ราคาที่359มีอะไรนะคะน้องตอง
มีแคท มีเคชชาด้วย
นี่อุ้ยน่ารักนี่ก็น่ารักตองก็เคยใช้ยี่ห้อนี้นะ
เคชชาข้างหน้ามี อันนี้ด้วย
อันนี้ก็อยู่ที่ราคาอยู่ที่ แล้วแต่ไซส์เหมือนกันก็คือไซส์ถูกสุดคือ329แพงสุดคือ359ทุกคน ก็ถ้าใครมาเลือกซื้อยังไงคะที่ไหนคะที่นี่ที่ไหนคะ
ที่โลตัสฟอร์จูนค่ะ ก็
ที่โลตัสฟอร์จูนก็มาเลือกซื้อได้นะคะทุกคนใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นถุงเท้าน้องใบตองเอาถุงเท้าไป2คู่นะคะราคา39 บาทน้องใบตองเอาไซส์ขนาด7 ถึง 9ไปนะ ใช่น่าจะใส่ได้
โอเคปีนี้น้องใบตองซื้อของไม่เยอะนะคะทุกคนเพราะว่าใช้ของเก่าได้ใช้ไปก่อนเนาะโอเค
ใช่แล้ว
ไปค่ะกลับบ้านกันไปจ่ายตังค์อ๋อ หลังจากช่วงที่เราจ่ายตังค์เราต้องเอาอะไรนะคะ
ใบสิทธิ์
ใบกำกับภาษีนะคะ ถ้าเรามาซื้อที่ห้างนะคะ เราก็ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เขาทำใบกำกับภาษีให้เพื่อใช้ในการเบิกกับโรงเรียนนะคะ เพราะว่า
ใช่แล้ว
เพราะทางโรงเรียนเขาจะมีงบประมาณให้นะคะ ค่าแต่งตัวแม่รถไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่แม่รถอาจจะเตรียมไว้ประมาณ600 บาทนะคะทุกคนก็คือเตรียมใบเสร็จไว้ประมาณ600 บาท แต่แม่รถไม่แน่ใจว่าปีนี้รัฐบาลก็ให้เท่าไหร่นะคะ ทุกคนอย่าลืม ให้เขาทำใบกำกับภาษีให้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะทุกคน
ไป จ่ายตังค์กันค่ะ
ไป
นี่นะคะ ก็ขอใบกำกับภาษีเพื่อไปใช้ในการเบิกเงินเขาเรียกอะไรนะที่ก็จะมีค่าชุดนักเรียนนะเนาะ
ใช่แล้ว
โอเค ไปกลับบ้านกัน
ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนเราก็มาลองรองเท้านั่นเองนะคะทุกคนนี่
ชอบไหมให้ชอบตรงนี้น่ารักดี
ชอบมาก ใช่คุณโรมี
นี่อ่ะตอนนี้เราร้อยสายเชือกเรียบร้อยนะคะ ทุกคนแล้วก็ นี่รองเท้าคู่ใหม่รองเท้าคิตตี้คู่ใหม่
คุณโรมีคุณโรมีถุงเท้า
ถุงเท้าถุงเท้าคู่ใหม่
คิตตี้
รองเท้าใหม่ถุงเท้าใหม่นะคะ ทุกคนโอเค
ใช่แล้ว
ตัดป้ายตัดป้าย
ตัดป้ายเป็นการประเดิมรองเท้าใหม่ นี่ป้ายตัดไปแล้ว
ตัดป้ายเรียบร้อยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาออกทีหลังได้
โอเค นี่
โอเค เต้นเต้น พร้อมไปเรียนยัง
พร้อมก็ได้
<laughs> พร้อมกันได้โอเค bye bye
บ๊ายบาย